มือถือที่ผมจะเอามารีวิววันนี้เนี่ยเป็นมือถือที่เรียกว่าเหมาะกับสถานการณ์ที่เราต้องประหยัดตอนนี้มากๆเลยสำหรับคนที่มีงบประมาณสักไม่เกิน 5,000 บาทนะครับตัว Infinix Hot 12 ตัวนี้นะครับผมจะบอกทั้งข้อดีและข้อเสียหรือว่าข้อสังเกตต่างๆของมือถือตัวนี้ทั้งหมดเลยครับ สวัสดีชาว BumpUPIT ครับวันนี้อยู่กับผมบัมอีกเช่นเคยกับการรีวิวโทรศัพท์มือถือครับมือถือที่ผมจะเอามารีวิววันนี้เนี่ยเป็นมือถือที่เรียกว่าเหมาะกับสถานการณ์ที่เราต้องประหยัดตอนนี้มากๆเลยสำหรับคนที่มีงบประมาณสักไม่เกิน 5,000 บาทนะครับต้องดูตัวนี้ไว้เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจครับนี่ก็คือ Infinix Hot 12 ครับ Hot 12 Series จาก Infinix เนี่ยนะครับมาด้วยกัน 3 ตัวก็คือตัวที่เป็น Hot 12i นะครับ Hot 12 Play และก็ Hot 12 ตัวนี้ครับ ตัวนี้ตั้งราคาถือว่าน่ารักมากครับ 4,999 บาทนะครับ โอ้โห เรียกว่าราคาดีในงบประมาณสัก 5,000 บาทนะครับ แรมนะครับให้มา6 กิก รอมอยู่ที่ 128 กิกนะครับ มีเทคโนโลยีของ Infinix ที่เรียกว่าเป็น RAM Fusion นะครับ หรือว่าเพิ่มเติม RAM ได้เพิ่มไปอีก 5 กลายเป็น 11 กิก โดยเป็นดึงเอารอมมานั่นเองนะครับ และตัวนี้ครับมากับ CPU ก็คือตัว Helio G85 ครับ ถือว่าเป็น Gaming Processor ในราคาประหยัดละกัน หน้ากล่องเขาจะเขียนไว้เลยว่าเป็นเหมือนกับ Gaming Processor นะครับ ก็คือเน้นในเรื่องของการเล่นเกม ตัวนี้นะครับตัว G85 ถ้าเทียบแล้วเนี่ยมันจะใกล้เคียงกับตัว Snapdragon 680 นะครับ ก็คือรองรับ 4G แหละ แล้วก็ถ้าเทียบกับ 680 แล้วเนี่ยคะแนน AnTuTu จะใกล้ๆกันนะ ผมเคยทำเปรียบเทียบไว้ลงมาใน Facebook ของผมอะคือจะอยู่ประมาณสัก 200,000 กลางๆนะครับ แต่ว่าตัว G85 ตัวนี้เนี่ยจะมีคะแนนของ GPU หรือว่าคะแนนของการ์ดจอเนี่ยสูงกว่า 680 อันนี้บอกไว้ตามตรงก่อนเลย ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเกมกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยจัดเต็มมาให้เขาเรียกว่าครบเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอที่โอ้โห มหากรรมเลยนะฮะ 6.82 Infinix นี่เขาออกแบบจอมานี่ใหญ่ๆ เป้งๆนะฮะ 6.82 นะครับ ตัวนี้ความละเอียดหน้าจอเป็น HD Plus เท่านั้นนะครับ จอใหญ่นะครับลำโพงคู่สเตอริโอนะครับ แบตอึด 5,000 มิลลิแอมนะครับ และผม confirm เลยเพราะว่าผมใช้งานมาเนี่ยประมาณ 1 อาทิตย์เต็มๆนะครับ กับแบตเตอรี่ตัวนี้ถือว่าอึดมากๆครับ อึดมากๆจริงๆครับ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเจ้าตัว Infinix เนี่ยนะครับไปถ่ายรูปเล่นนะครับ แล้วเดี๋ยวก็เราไปรีวิวกัน แล้วก็คุยกันไปเรื่อยระหว่างทางให้แบบเหมาะกับเขาเรียกว่าสโลแกนของเขาก็คือ fast and fun ครับ เดี๋ยวตามผมไปดูเลยครับ เอาละครับ พูดถึงตัว Infinix Hot 12 ตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ แกะกล่องมาสิ่งที่คุณจะประทับใจเหมือนที่ผมประทับใจก็คือเรื่องของฝาหลังนะครับ ฝาหลังของเขาเนี่ยดีไซน์มาลักษณะเหมือนเป็นกระจกนะ ดีไซน์มาสวยมากครับ กล้องเรียงกันมา 3 ตัวนะครับ มีกล้องตัวหลัก 13 ล้านพิกเซลนะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นหน้าชัดหลังเบลอ 2 ล้านพิกเซลนะครับ มีสีทั้งหมด 3 สีด้วยกันก็คือสีดำสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินครับ 4,999 บาทนะครับ ถ้าดีไซน์ฝาหลังมาขนาดนี้ถือว่าให้ผ่านเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับสแกนลายนิ้วมือที่อยู่ด้านข้างด้านขวามือนะครับ ซึ่งทำได้เร็วมาก ด้านบนก็จะเป็นปุ่มปรับระดับเสียงนะครับ ส่วนด้านล่างครับลำโพง 1 ตัวนะครับ ตัวนี้จะมีลำโพงคู่นะ ด้านล่าง 1 ตัว ด้านบน 1 ตัวนะครับ ช่องสำหรับเสียบชาร์จเป็น Type C นะครับ แล้วก็จะมีช่องสำหรับเสียบ Small Talk อยู่ด้านล่าง มีไมโครโฟน 1 ตัวนะครับ ด้านบนไม่มีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือนะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องสำหรับใส่ซิมนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ซิมได้อิสระต่อกันเลย 2 นาโนซิมนะครับ และ 1 micro SD card ครับ ส่วนด้านบนดีไซน์มาเรียบๆแบบนี้นะครับผม ถือว่าดีไซน์มาสวยงามมากๆครับ มาวิจารณ์ที่ด้านหน้ากันบ้างนะครับ ด้านหน้านะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นมือถือที่หน้าจอใหญ่มากครับ 6.82 นิ้วนะครับ เอาใจคนที่จะเอาไปเล่นเกม หรือเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆ อย่างแน่นอนครับ ตัวนี้จอเป็นแค่ HD Plus นะครับ แต่ว่าโหมันใหญ่สะใจมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็ผมได้ลองเอาไปแบบลอง test ในส่วนของ YouTube ดูนะครับ เสียงดีกระหึ่มดังดีมากๆครับ และภาพของเขาเนี่ยชัดเจนนะครับ ภาพเนี่ยถือว่าสวยงามมากนะครับ คราวนี้เนี่ยผมมาลองเล่นนะครับในที่ที่แบบมีแสงจ้าๆแบบนี้นะครับ ก็แอบนิดนึงครับ ตัวนี้เนี่ยแสงอาจจะสู้แดดแรงๆได้ ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะฮะนี่เป็นข้อจำกัดหนึ่งที่เราพบว่าจอตัวนี้นะครับอาจจะสู้แสงแดดแรงๆไม่ได้เยอะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของจอที่เป็นเพียงแค่ HD Plus เท่านั้นเองครับ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ CPU ก็คือตัว Helio G85 อย่างที่ผมบอกไปว่ามันใกล้เคียงกับตัว Snapdragon 680 นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเด่นมากๆในเรื่องของกราฟิกหรือว่า GPU คะแนนสูงกว่าอย่างแน่นอนนะครับทำคะแนน AnTuTu ไปได้ประมาณ 200,000 กลางๆ 250,000 กว่าๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นมือถือที่ราคาย่อมเยาแล้วก็สามารถที่จะทดสอบการเล่นเกมจะรอดหรือไม่รอดเดี๋ยวลองดูกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยในส่วนของรอมของเขานะครับให้มาอยู่ที่ 128 นะครับ ถือว่าเหลือเฟือมากๆสำหรับงบประมาณสัก 5,000 บาทนะครับแรมเนี่ยสตาร์ทที่ 6 นะครับและสามารถบวกได้อีกประมาณ 5 คือบวก 2 บวก 3 หรือบวก 5 maximum สูงสุดก็คือไปดึงเอาตัวรอมมาได้อีกประมาณ 11 นะครับ เป็นตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใส่แรมเข้าไปเพิ่มได้ถึง 11 กิกนะครับ มีประโยชน์เวลาไหน ประโยชน์ก็คือเวลาที่เราเปิดโปรแกรมหลาย ๆ โปรแกรมพร้อม ๆ กันนะครับ ตัวนี้จะเร็วขึ้นอย่างแน่นอนครับ มากันถึงตัวที่เป็น UI นะครับของตัว Infinix ตัวนี้นั่นก็คือตัวที่เป็นตัว XOS ครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเวอร์ชัน 10.6 นะครับ คือผมจะบอกว่าหลาย ๆ คนนะครับก็จะจ้องไปถึงจุดอ่อนในเรื่องของตัว UI ของตัว Infinix นะครับ คือต้องบอกตามตรงว่า Infinix เนี่ยกำลังพัฒนา UI ของเขาให้เสถียรขึ้นเรื่อยๆนะครับ และผมเนี่ยลองใช้มาประมาณสักอาทิตย์กว่าๆแล้วสำหรับตัว UI ตัวนี้ ถือว่าการใช้งานเนี่ยไหลลื่นมากๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะเอาไปเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆ Facebook Instagram YouTube นะครับ TikTok อะไรต่างๆแบบนี้นะครับเรียกว่าชอบแน่นอนเสียงกระหึ่มจอใหญ่และก็ได้ refresh rate ที่ 90 เฮิรตซ์ลื่นแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดแบบนี้เลยนะครับอย่างผมเอามาเล่นนอกสถานที่แบบนี้ใส่ซิมไป 4G นะครับถือว่าตอบโจทย์มากๆครับอันนึงนะครับที่จะต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ครับตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับและแบตมันอึดมากๆอึดสุดๆจริงๆครับผมเองเนี่ยเรียกว่า standby เอาไว้เนี่ยโหอยู่ได้นานมากๆเลยทีเดียวนะครับรองรับ Wi-Fi ทั้ง 2.4 ทั้ง 5.0 นะเดี๋ยวนี้มือถือ 4,999 บาททำได้ขนาดนี้แล้วก็ถือว่าสุดยอดมากๆจริงๆครับคราวนี้เราจะมาดูในส่วนของการเล่นเกมกันบ้างเนี่ยเป็นประเด็นหลักๆที่หลายๆคนอยากจะเอาตัวนี้ไปลองเล่นเกมเดี๋ยววันนี้ผมจะลองให้นะครับในส่วนของ PUBG แล้วก็ ROV หลักๆ 2 เกมนี้ไปดูกันเลยครับ
เอาละครับเรามาเริ่มกันที่ PUBG กันก่อนนะครับ ตัวนี้สามารถปรับกราฟิกได้อย่างเกินคาดจริงๆนะครับเลือกมาที่กราฟิกแล้วลองมาดูในส่วนของกราฟิกนะครับปรับได้ HD แล้วก็ frame rate เนี่ยอยู่ในระดับที่เป็นระดับสูงเลยทีเดียวครับ ตัว G85 ตัวนี้แต่ก่อนเนี่ยราคามันประมาณสักเกือบหมื่นนะตอนนี้ก็มีการปรับราคาลงมาแล้วก็เอามาใส่ในตัวInfinix Hot 12 ตัวนี้ในราคางบ 5,000 บาทนะครับทำให้เป็นมือถือที่เรียกว่าก็ตอบโจทย์นะครับตามที่ Infinix เขาตั้งใจเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นมือถือที่เน้นเล่นเกมในราคาประหยัดหรือว่าย่อมเยาครับ คุณจะได้รับความรู้สึกของความไหลลื่นอารมณ์แบบเอ้ยมันลื่นมากนะครับ แถมยังอัดหน้าจอได้ด้วยนะครับ ผมก็ลองอัดหน้าจอเล่น PUBG ก็เล่นได้นะ แต่ว่าอาจจะมี lag อยู่นิดหน่อยนิดหน่อยจริงๆนะครับ แต่ว่าผมก็เลือกที่จะไม่อัดหน้าจอแล้วก็ลองถ่ายจากหน้าจอแบบนี้ดูครับ ลื่นปื๊ดเลยนะครับ เล่นได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียวครับ ด้วยจอที่มันใหญ่ถึง 6.82 นิ้วนะครับ อันนี้ตรงตามคอนเซปต์ของคนที่อยากจะใช้เอาไปเล่นเกมนะครับ ผนึกกับหน้าจอที่เป็น HD บวกกับ CPU ตัวนี้ และแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับทำให้ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเล่นเกมได้อย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของการชาร์จเนี่ยให้ตัวที่เป็นชาร์จเร็วมา 18 วัตต์นะครับ ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการชาร์จประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็เหมาะสมกับราคา 5,000 บาทนะครับสำหรับการเล่นเกมเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆจริงๆนะครับ ดูครับผมเล่นเกม เรียกว่าลื่นปลื้ดลื่นปื๊ดเลยนะฮะ PUBG นะครับ ก็อันนี้ลงมากับใครก็ไม่รู้นะครับ เอาลองมาเล่นดู คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าผมเล่นเกม PUBG เนี่ยถ้าเป็นเครื่องที่ มันสะดุดสะดุดนะผมจะไม่ค่อยรอดนะผมก็บอกหลายคลิปแล้ว แต่ว่าเกมเนี้ยเฮ้ยดูดิจังหวะที่ผมเจอคนแบบเนี้ยฮะผมสามารถที่จะไล่ยิงได้เลยนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะ control ได้อย่างแบบ เร็วนะครับ แล้วก็ ภาพเพิ่มต่างๆเนี่ยถือว่า smooth มากนะครับนี่ฮะ เสียงนะฮะอันนี้ต้องชมเลยนะครับกระหึ่มจริงๆนะครับ มากันที่ ROV กันบ้างครับ ตัวนี้เนี่ยผมปรับทุกอย่างสุดเท่าที่ปรับได้นะครับ Frame rate เนี่ยจะสูงสุดก็คืออยู่ที่ 45 นะครับ frame rate per second นะครับ ก็จะนิ่ง ๆ อยู่ประมาณ 45 จังหวะเข้าตีก็อาจจะมีตกมาบ้างนะครับ อาจจะอยู่ 40 ต้น ๆ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในเรื่องของการเล่นเกมก็ไหลลื่นดีครับ ตอนนี้ก็ไปบวกเอากับดาบฆ่าอสูรนะครับ ผมเองก็อันนี้ไม่ได้เล่นเลยนะครับต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่เอามาใช้ในการทดสอบเกมเป็นส่วนใหญ่นะครับ สำหรับผมเองนะผมค่อนข้างประทับใจนะครับในเรื่องของการเล่นเกมกับตัว Hot 12 ตัวนี้นะค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของความคุ้มค่าอย่างที่ผมบอกไปว่าช่วงนี้อะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัดนะครับโทรศัพท์มือถือถ้าไม่พังจริงอะไรเงี้ย ก็เล่นไปก่อนนะครับแต่ถ้าจำเป็นต้องซื้อจริงๆ แล้วคุณมีงบประมาณ 5,000 บาท ตัวนี้ก็ตัวที่ตอบโจทย์ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยจะหาซื้อได้ทางออนไลน์เท่านั้นนะก็เป็น Shopee Lazada อะไรแบบนี้นะครับ อ่ะอันนี้ผมแถมให้นะครับสำหรับ Genshin Impact เกมนี้ผมท้าด้วยนะครับ <laughs> ให้อัดหน้าจอไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับ ถือว่าเล่นได้ดีนะ ถามว่าถ้าเกิดว่าผมเคยเล่นก่อนหน้านี้ กับตัวที่เป็นตัว Snap 680 นะผมว่าตัวนี้ลื่นกว่านะก็ตรงตามที่ผมบอกว่า AnTuTu คะแนนของตัว GPU มันสูงกว่า มันก็เลยเล่นเกมได้ดีแล้วก็ไหลลื่นเลยนะครับ ประทับใจแน่นอนถ้าเกิดว่าคุณกำลังหามือถือสายเกม จอใหญ่ หรือว่าจะเอาไปเล่นโซเชียลเสียงกระหึ่มก็ได้ครับ
มาพูดถึงในเรื่องของกล้องกันบ้างครับ Infinix Hot 12 ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับกล้องหลัก 2 ตัวนะครับ ก็คือ 13 ล้านพิกเซลตัวหนึ่งแล้วก็ 2 ล้านพิกเซลสำหรับการถ่ายทำหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ แล้วก็กล้องหน้าของเขาเนี่ย 8 ล้านพิกเซลนะ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ากล้องเขาทำได้ดีไหมผมว่าทำได้ดีประมาณหนึ่งแล้วนะ ในเรื่องของความคมชัด ผมเอาไปถ่ายมาในที่ที่มีแสงน้อยก็ตอบโจทย์แล้วก็ทำได้ดีนะครับ ในเรื่องของการโฟกัสเนี่ยจับโฟกัสไปถึงลูกตาเราเลยนะครับก็ถือว่าในราคานี้คุ้มค่ามากๆจริงๆในเรื่องของกล้องนะครับ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างภาพให้ดูนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ
เรื่องของกล้องเนี่ยนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับที่ที่มีแสงน้อยมีโหมดในการปรับแสงได้นะครับหน้าชัดหลังเบลอทำออกมาได้ดีคมชัดนะครับคือผมจะบอกว่านี่ผมอยู่ในที่ที่มีแสงน้อยนะครับภาพออกมาถือว่าสวยงามเรื่องของโฟกัสนะครับโฟกัสไปที่ลูกตาของเรานะคุณผู้ชมครับก็ทำให้เราได้ภาพที่ค่อนข้างที่จะไม่สั่นไหวและนิ่งพอสมควรเลยทีเดียวครับวันนี้ผมมาทานอาหารนะครับที่เดอะพรามตรงสุขุมวิท24นะครับก็ลองมาถ่ายรูปแล้วดูน่ากินดีนะครับตัว AI ของเขาเนี่ยก็ปรับสภาพแสงต่างๆ หรือว่าภาพต่างๆให้ดูเนียนขึ้น อันนี้ที่สวนสาธารณะที่ผมไปถ่ายรูปแล้วก็นี่คือที่มาบุญครองครับใช้โหมดกลางคืนถ่ายรูปทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของกล้องหน้ากันบ้างครับ กล้องหน้าตัวนี้เนี่ย 8 ล้านพิกเซลนะครับ ก็จะมีโหมดการถ่ายรูปปกตินะครับ โหมด Beauty นะครับ โหมดการถ่ายรูปบุคคลนะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบความฟุ้งฟิ้งนะครับ นี่มีสติกเกอร์แบบฟุ้งฟิ้งให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าครบนะ แล้วผมว่าก็เป็นกล้องถ่ายรูปที่ค่อนข้างให้ภาพที่คมชัดนะครับ แล้วก็ให้ความเนียนที่เป็นธรรมชาติ มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูภาพตัวอย่างกันนะ นี่ผมลองถ่ายโหมดที่เป็น Beauty แล้วก็ปรับระดับต่างๆนะครับ นี่นะครับแล้วก็กลับมาที่เป็น AI Camera นี่เขาก็จะแบบเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันแบบโฟกัสเข้าไปลูกตาครับ นี่คือภาพที่ได้ออกมานะครับ ก็เป็นภาพที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะ เป็นธรรมชาติหมายถึงว่าอ้วนเป็นธรรมชาติ <laughs> อะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ครับ ก็คือเป็นภาพที่ค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ใส่โหมดที่เป็น Beauty หรือฟุ้งฟิ้งเข้าไป ก็ทำให้ภาพที่ออกมามันน่ารัก มันดูมีเสน่ห์ แล้วก็ผมว่า 4,999 บาทอ่ะ มันคุ้มค่าแล้วกับกล้องที่มันได้ขนาดนี้นะ ที่ที่มีแสงน้อยก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวครับ
เอาละครับมาถึงบทสรุปของตัว Infinix Hot 12 ตัวนี้นะครับผมจะบอกทั้งข้อดีและข้อเสียหรือว่าข้อสังเกตต่างๆของมือถือตัวนี้ทั้งหมดเลยครับผมขออนุญาตเริ่มกันที่ข้อสังเกตกันก่อนครับมีอยู่ 2 ข้อหลักๆที่คุณต้องรู้ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อมือถือตัวนี้ในงบ 4,999 บาทครับอันดับแรกก็คือเรื่องของหน้าจอที่อาจจะสู้แสงได้ไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับในที่ที่มีแสงจ้ามากๆตัวนี้แสงมันอาจจะ drop ลงไปนะครับอันที่2ครับตัวนี้หน้าจอของเขาเป็น HD Plus เท่านั้นนะครับไม่ใช่ Full HD นะอันที่3ครับตัวนี้ช่องทางในการจัดจำหน่ายของเขาเนี่ยเป็นทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Shopee Lazada ต่างๆนะครับสามารถซื้อออนไลน์ได้นะครับแล้วมีโปรโมชั่นผมไม่แน่ใจตอนนี้น่าจะหมดไปแล้วผมใช้มาประมาณ10วันนะฮะก็คือ400คนแรกเขาก็จะมีแบบ VIP กัดจูให้ประมาณนี้นะครับโอเคนี่คือข้อสังเกตที่ผมต้องบอกตรงๆเลยว่าเราเจอแบบนี้ในส่วนของสิ่งที่มันกำลังดีขึ้นมันไม่ได้แย่แต่มันกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆก็คือเรื่องของ XOS ที่เป็นเวอร์ชัน 10.6 นะผมว่าตัวนี้เนี่ย ถือว่าทำออกมาได้ดีและตอบโจทย์แล้วนะครับมีการลากตัว notification จากด้านบนลงมาแล้วก็สามารถที่จะอัดหน้าจอเป็นวิดีโอได้ด้วยนะครับก็ผมว่าเนี่ยถือว่าคุ้มค่าทำได้ดีมากๆนะครับคราวนี้มาถึงข้อดีกันบ้างนะครับมันจะตอบโจทย์กับใครกับตัวที่เป็น Hot 12 ตัวนี้นะครับหนึ่งเลยก็คือคนที่อยากได้มือถือหน้าจอใหญ่ๆครับ 6.82 เนี่ยถือว่าเป็นมือถือจอใหญ่เลยนะครับสแกนลายนิ้วมือด้านข้าง ถ้าคนอยากได้จอเล็กๆผมว่าข้ามไปได้เลยนะครับเพราะว่า Infinix เนี่ยเขาเน้นจอใหญ่ๆนะว่าไว้เล่นเกมแบบว่าจะได้เห็นศัตรูแบบว่าเข้ามาอะไรเงี้ยแบบกว้างมากขึ้นนะครับอันที่2ครับตัว CPU ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ Helio G85 ตัวนี้นะครับเน้นหนักในเรื่องของตัวกราฟิกนะครับในเรื่องของการเล่นเกมนะครับอันที่3ครับแบตเตอรี่ตัวนี้อึดมากๆคุณผู้ชมอึดมากจริงครับและอันที่4ครับตัวนี้เนี่ยเสียงกระหึ่มมากผมได้ยินเสียงเวลาแบบ notification เข้ามาทีตึ้งนึงเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเสียงดีเสียงมันใสกระหึ่มมากๆเลยทีเดียวนะครับนี่คือข้อดีทั้งหมดและก็ข้อเสียทั้งหมดที่ผมได้พูดไปสำหรับตัว Infinix Hot 12 ตัวนี้ในราคา 4,999 บาทครับถือว่าเป็นมือถือที่คุ้มค่าจริงๆนะครับใครมีคำถามอะไรนะครับถามมาที่ด้านล่างได้เลยนะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจกันให้นิดหนึ่งแล้วกันครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้ากับ BumpUPit ลากันไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย